เจ็บเลย
ทำอย่างนี้เลย
สิ่งนั้นคือสิ่งที่มึงต้องทำอยู่แล้ว มึงจะตายหรือจะอยู่
อยู่
มึงรอดูจุดจบชีวิตมึงและครอบครัวมึงได้เลย
แล้ววันนั้นมันจบกันยังไง
ให้แฟนหนูกราบเท้า
ตกลงแฟนหนูมาไหม
ไม่มาแต่วิดีโอคอลกราบเหมือนเดิมค่ะ รู้จักกันผ่านเกมออนไลน์เกมหนึ่งค่ะ
นานหรือยังครับ
ประมาณปี67ค่ะ
เกมอะไรครับ
เกม PUBG ค่ะเนี่ยค่ะสุ่มทีมไปแล้วเจอกัน
ไม่อ๋อสุ่มทีม
ใช่ค่ะแล้วทีเนี้ยเราก็เพิ่มเพื่อนกันแล้วก็ไปเล่นเล่นต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเนี้ยค่ะจะประมาณนี้ค่ะ
ขอโทษนะคุณคบกับสามีมานานกี่ปีแล้ว
20 ปีค่ะ
20 ปีนะแต่งงานมีทะเบียนสมรสไหม
ค่ะ มีค่ะพอเริ่มเล่นสนิทกันไปเรื่อยๆก็เริ่มจะแลก contact กันเพื่อที่แบบว่าเวลาเล่นจะได้ชวนกัน
ครับ
ประมาณนี้ค่ะ
ครับคอนแทคที่ว่าคือเป็นไลน์
เป็นแอปนอกค่ะไม่ใช่ LINE ไม่ใช่ Facebook เพราะว่าเขาก็กลัวแฟนเขาจับได้เหมือนกัน
เขามีแฟนแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ต่างคนต่างมีแฟน
เขาก็มีลูกมีแฟนแล้วเหมือนกันค่ะ
โอ้โหบันเทิงเลย
ครับ
ก็มีความเหมือนกับว่าอยู่กับเขาแล้วก็เริ่มแบบพูดเรื่องที่ไม่สบายใจได้มีความสบายใจเพราะว่าช่วงนั้นก็เป็นเหมือนกับว่าหนูกับครอบอายุหนูกับสามีก็จะมีความแบบ มีปัญหากันใช่ค่ะคือหันหน้าไปคุยกันก็ทะเลาะกันคือเป็นความน่าเบื่อก็เปิดกล้องคุยกันแล้วพอเจอกันก็คุยกันว่าเออคุณโอเคไหมถ้าไม่โอเคเราจะได้เลิกคุยกันนะประมาณนี้ค่ะ
ระหองระแหง ระหองระแหงช่วงนั้น ปรากฏว่าพอเปิดแล้วคุณก็เห็นหน้าเขา
พอเปิดก็ เห็นค่ะเห็นพอคุยกันไปเรื่อยๆเขาก็เริ่มแบบก็พอเราก็จะเริ่มคุยกันแบบคุยเล่นกัน เรื่องเซ็กอะก็จะเริ่มมีเรื่องเซ็กเข้ามา
อุ้ยตาย หมายถึงเขาใครเป็นคนชวนเขาเหรอ
อ่าค่ะผมมีความจริงใจให้คุณคุณไม่จริงใจกับผมเหรอถ้าคุณไม่เชื่อผมทำให้คุณก่อนก็ได้นะเขาเริ่มเปิดก่อนค่ะ ช่วงจังหวะนั้น
ทำให้ดูก่อนเลย
เขาเปิดของเขาก่อนเขาบอกว่าถ้าคุณยังไม่พร้อมคุณไม่ต้องเปิดก็ได้เดี๋ยวผมเปิดก่อนหนูก็บอกเขาว่าทำอย่างนี้ทำไมมันใช่หรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ร้องไห้แบบผมขอโทษนะเขาก็พยายามใช้คำพูดแบบให้หนูรู้สึกว่าหนูเอาเปรียบเขาหรือเปล่าประมาณนี้ค่ะหนูก็ยังไม่ได้ตกลงกับเขาในวันนั้น
ครับ
พอวันถัดไป อีกวันหนึ่งแฟนเขาจะกลับมาแล้วเขาก็เหมือนกับว่าเขาพยายามจะพูดให้หนูแบบยินยอมอ่ะ เขาพูดประมาณแบบว่าผมจริงใจกับคุณจริงๆนะคุณไม่จริงใจกับผมหรอ แล้วหนูก็รู้สึกแบบเอยเราเอาเปรียบเขาหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยซึ่งในตอนนั้นหนูก็มีความรู้สึก
เอาเปรียบเขาหรือเปล่าวะคือหมายถึงว่าเห็นของเขาคนเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
เออประมาณนั้นค่ะพี่
เฮ้ยมันคิดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเอ้ยเราเอาเปรียบเขามากเกินไปปะวะกูเห็นของมึงคนเดียวเนี่ยไม่ได้แล้วกูต้องยอม
คือเขาร้องไห้พี่
เพื่อให้มันเสมอภาคเงี้ยเหรอ
คือเขาร้องไห้นะพี่เขาแบบพยายามจะใช้ทุก คือนั่นแหละพี่แล้วหนูก็เป็นคนแบบ เอยอย่างเงี้ยเสร็จแล้วทีนี้หลังจากนั้นก็คือเริ่มมีสัมพันธ์แบบนี้มาตลอดเรื่อย
ทำหลายครั้ง
ค่ะ
ครับ
ทำมาตลอดเรื่อยๆที่มีความสัมพันธ์กันมาก็คือทำตลอด แล้วก็ปกติเรื่องเซ็กกับหนูกับแฟนนะมันคือต้องมีตลอดอยู่แล้วทุกเดือนอ่ะเพราะว่าแฟนหนูเขาเป็นค่อนข้างซีเรียสเรื่องนี้ แล้วหนูก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยหนูมีสัมพันธ์กับแฟนนะถ้าจะให้เราไม่มีอะไรกับแฟนเราทำไม่ได้หรอกเพราะว่าแฟนเราไม่โอเคอยู่แล้ว เขาก็เลยว่างั้นขอลดน้อยลงได้ไหมขอจากที่มีจำนวนครั้งเท่านี้ขอเหลือแค่นี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้หลังจากนั้นก็เริ่มมีความจะเป็นเจ้าของมากขึ้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ออกบ้านไปไหนกี่นาทีทำอะไรหรือว่าเธออยู่ตรงไหนฉันต้องเห็นเธอนะเธอไม่มีอะไรกับแฟนเธอจริงหรือเปล่าจุดนั้นหนูก็รู้สึกดีกับเขาต้องยอมรับตรงนี้ค่ะ
พยายามที่จะไม่มีอะไรกับสามีของตัวคุณเอง
มีให้น้อยลงตามที่เขาบอกค่ะ
สุดท้ายมันเป็นคำห้ามเลยใช่ไหม
ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นค่ะ หนูเนี่ยทะเลาะกับเขาแล้วหนูก็เลยประชดเขาด้วยการไปมีอะไรกับแฟนครั้งหนึ่ง
อุ้ยตาย
เสร็จแล้วทีเนี้ยพอหลังจากที่หนูสารภาพเขาว่าหนูมีอะไรกับแฟนนะเขาก็บอกว่าเราเลิกกันไหมทำอย่างนี้ทำไมเขาก็ร้องไห้ หนูก็แบบก็รู้สึกผิดกับเขาตอนนั้นเราก็ยังรู้สึกดีกับเขาเราก็ไม่ได้อยากที่จะเลิกกับเขาตอนนั้น แล้วทีนี้เขาเลยบอกว่าอยากให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมหลังจากนี้สัญญากับผมได้ไหมว่าจะไม่มีอะไรกับแฟนอีก
คือเริ่มขยับความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะเขาบอกว่าสัญญากับเขาได้ไหมหนูก็บอกว่าไม่แน่ใจหนูไม่รับปากนะหนูก็บอกเขาอย่างนี้เรื่อยๆมาหนูก็บอกอย่างนี้อ่ะเราก็อยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วหนูก็เริ่มที่จะแบบไม่มีอะไรกับแฟนมาเริ่มจะหาข้ออ้างเริ่มจะหาเหตุผลแฟนหนูก็ถามว่าทำไมแตะเนื้อต้องตัวอะไรก็ไม่ได้เลยเล่นกันก็ไม่ได้ไปไหนด้วยกันก็ไม่ได้ แม้กระทั่งจะไปกินหมูกระทะยังไม่ได้เลยต้องบอกเขาก่อน
บ้าไปแล้ว
คือที่บ้านหนูเนี่ยในห้องนอนไม่มีกล้องใช่ไหมคะหนูนอนข้างนอกนอนข้างนอกจะมีกล้องเขาจะเห็นได้แต่ถ้าในห้องนอนที่ไม่มีกล้องคือหนูห้ามหายลับตาไปกับแฟนเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไอ้กล้องมันมาจากไหนเนี่ยไอ้ที่เขามีรหัสได้ยังไงอะ
เขาไม่มีรหัสค่ะเขาโทรหาหนู FaceTime แล้วเขาก็แชร์หน้าจอหนูดูจากโทรศัพท์หนูเลยค่ะ
อ๋อเรายินยอมให้เขาเข้ามาดูได้
ใช่ค่ะ
แล้วเขาดู
ดูค่ะวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า4 ชั่วโมงค่ะ
นั่งดู4 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องทำมาหาแดกอย่างอื่นแล้วใช่ไหมเนี่ย
ในบ้านไม่พอในรถด้วยนะคะ
ในรถคืออะไรอีกอะ
24 ชั่วโมงชีวิตหนูเขาต้องรู้ว่าหนูไปทำอะไรที่ไหนยังไง
ไม่ในรถเขาทำยังไงอะ
ก็คือในรถก็มีกล้องเหมือนกันเขาก็จะไปดูย้อนหลังว่าหนูไปไหนทำอะไรไปหาแฟนหรือเปล่า
โห
หรือคุยกับใครหรือเปล่า
แล้วเขาไม่ทำงานเหรอครับ
เขาไม่ทำงานค่ะเขาทำงานนิดหน่อยค่ะ
ไม่ผมถามตรงๆเอาตรงๆเลยนะแฟนคุณไม่อยู่แล้ว
ค่ะ
ทำไมตอนนั้นไม่เลิกกับผัวไปเลย เลิกกับผัวแล้วไปคบกับคนนี้เลยไม่ดีกว่าเหรอคุณจะต้องมานั่งทรมานทรกรรมอยู่อย่างนี้ทำไมอะ
ก็คือตอนแรกมันไม่ใช่แบบนี้ค่ะพี่หนุ่มตอนแรกมันแค่ สัมพันธ์ที่ตกลงกันมันมีขอบเขต แต่พอเริ่มไปเรื่อยๆเหมือนเขาก้าวเข้ามาในชีวิตเรามากขึ้นเริ่มจะควบคุมชีวิตเรามากขึ้น
แต่คุณยอมให้เขาควบคุมด้วยไง
คือหลังๆพอให้ควบคุมแล้วก็จะมีการขู่ทำร้ายหนูฆ่าหนูด้วยเพราะว่าเขาบอกหนูว่าหนูสัญญาเขาแล้วนะว่าหนูอ่ะจะไม่มีอะไรกับแฟนเลยถ้าวันไหนที่หนูทำ
เขาจะฆ่า
เอาตายเลยนะเขาบอกหนูอย่างนี้ ใช่ค่ะ หนูก็ไม่สามารถพูดกับใครได้เลยเพราะมันเป็นเรื่องที่มันผิด ค่ะพี่หนูก็ไม่กล้าจะไปคุยกับใคร
คุณยืนยันใช่ไหมเขาไม่เคยมาที่บ้านคุณเลย
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยมาเจอตัวคุณเป็นๆเลย
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยนะ
ไม่เคย
เห็นกันแค่ผ่านในกล้องอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขา พยายามที่จะจบความสัมพันธ์เพราะมันไม่ไหวแล้ว
วันที่5หนูบอกเลิกเขาเดือนมกราคมปีนี้ค่ะด้วยความที่เขาระแวงหนูบอกเขาว่าถ้าหนูอยากจะมีอะไรกับแฟนหนูจริงๆหนูมีได้ทันทีเลยไม่จำเป็นต้องรอวันนี้หรอกเขาก็เลยว่าถ้ามึงทำกูฆ่ามึงนะ
มกรา อุ๊ย
วันนั้นหนูก็เรียกแฟนหนูมาเลยแล้วก็สารภาพทุกอย่างกับแฟนต่อหน้าเขาเลยแล้วผู้ชายบอกหนูว่าถ้ามึงอยากจบกับกูจริงๆอ่ะมึงต้องกราบตีนกู
อุ๊ยตาย
วันนั้นหนูก็กราบเขา
กราบตีนกราบยังไงอะ
ค่ะ ผ่านวิดีโอคอลค่ะ
กราบตีนผ่านวิดีโอคอล
ใช่ค่ะ
คุกเข่าแล้วกราบอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือนั่งเขาเปิดมาแล้วเขาก็เอาเท้าวางแล้วก็กราบเขาหนูก็ยอมทำ แล้วพอหลังจากวันนั้นเสร็จเขาก็ไปโพสต์ว่าคิดว่ากราบตีนกูแล้วจะจบเหรอ เขาก็ไม่ยอมจบใช่ค่ะ
เขาไม่จบ
มันมีข้อความที่อยู่ในเกม
ค่ะ
พวกชั้นต่ำไม่มีศักดิ์ศรีแบบพวกมึงให้มึงกราบกูอีก100 รอบคงไม่ได้รู้สึกแล้วก็เอารูปคุณเอารูปลูกคุณเอารูปสามีคุณไปลง
ที่เลิกกัน ใช่ค่ะ
แล้วก็ด่ามันก็ชัดเจนอันนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
นะกูขอชัดๆทีว่ากูไม่ทำไม่เป็นไรกูพลาดเองที่ปล่อยโอกาสคนเราไม่เหมือนกันกูไม่ยอมให้ใครหักหลังกูแบบนี้มึงยอมได้กูก็ยอมติดคุกโอ้งั้นถ้ามึงไม่ตอบกูถือว่ามึงเลือกจะเป็นคนไม่รักษาคำพูดนะไม่เป็นไรเก็บไว้เลยหลักฐานมึงตายกูพอใจกูคงไม่ต้องพูดมึงคงมั่นใจแล้วว่ามึงเอาตัวรอดได้กูก็มั่นใจว่ากูเอาชีวิตมึงได้เหมือนกันใครจะตายก่อนแค่นั้นกูบีบแตรหน้าบ้านมึงมาเองกูมีโอกาสที่จะทำแต่กูให้โอกาสมึงอีกทีเขาไม่เคยมาบ้านคุณไม่ใช่เหรอ
ไม่เคยค่ะแต่เขารู้ตำแหน่งบ้านหนู
มันนั่นแหละมันหันมามองอยู่ใช่ ฮะ เฮ้ยไม่ออกไปไม่ออกไปทำไม
ครั้งที่สองเนี่ยก็คือเหตุที่เขาตามรถมาแล้วก็มาทุบถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
มึงก็เคยรับปากกูได้ด้วย
คือตอนนั้นเรามีการนะ
แสดงว่าตอนนั้นมึงตอนด้วย
ไม่ได้ตอน
แสดงว่าตอนนี้มึงเด้
ไม่ได้
มึงคันมากใช่ป่ะวันนั้นอ่ะ
คันเหรอ
คันเหรอมึงไม่คันเหรอมึงหัวมึงไม่คันเหรอ
ก่อนหน้านั้นก็มีการตกลงกันว่าจะชดใช้ไหมหนูบอกว่าหนูไม่ชดใช้ถ้าหนูต้องชดใช้หนูยอมตายดีกว่า
จะชดใช้คำเดียวของการชดใช้คือไม่มีอะไรกับสามี
ตลอดชีวิตถูกต้องค่ะ
รู้ป่ะเตรียมทุกอย่างให้หมดแล้วเว้ยเผื่อวันหนึ่งจะต้องตายไปจริงๆเพราะคนแบบคุณ เชื่อเถอะจะไม่เสียเปล่าแน่นอน
อ๋อผมก็คิดหมดแล้วเว้ยถ้าผมจะต้องติดคุกนะเว้ยคุณจะไม่ได้อะไรจากผมแม้แต่บาทเดียว
อืม งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
กูถามว่ามึงจะไม่ผัวได้ไหมกูสั่งคำสั่งนะ แล้วถามปั๊บไปถามผัวด้วยมึงกันไปกี่ครั้งกูบอกให้มึงมาถึงบ้านไปถามตอนนี้มึงยังไม่ถามอีกใช่ปะตอนนั้นอยู่ดีมึงบอกว่ามึงไม่เปิดกล้องกูกับผัววันนี้แหละตรงนี้กูก็ได้พูดกับกูอย่างนี้เจ็บเลย เจ็บเลย
ทำอย่างนี้เลย
มึงจะแจ้งตำรวจใช่ปะ มึงกูไม่รอดแม่งกูไม่ไปวันนี้ เล่นแม่มันก่อนพ่อมันก่อนดีกว่าสะใจกว่าเยอะ
ขอร้องที่ผ่านมารักเหรอ
ไม่จบแค่นี้ สิ่งนั้นคือสิ่งที่มึงต้องทำอยู่แล้ว มึงจะตายหรือมึงจะอยู่ มึงจะตายหรือมึงจะอยู่
อยู่
มึงจะตายหรือจะอยู่
อยู่
ตายมึงจะอยู่
อยู่ค่ะ
ทำไหม
ทำ
บอกว่าคงไม่แจ้งความนะ มึงเอาความรู้สึกดีๆที่กูให้มึงไปย่ำยี เพราะฉะนั้น กูเคยบอกมึงก่อนแล้วนะ มึงรอดูจุดจบชีวิตมึงและครอบครัวมึงได้เลย แล้วอย่าไปไหนนะ
เขาขับรถตามไหม
ตามค่ะ
มึงบอกว่ามึงจะผัวมึงดีกับกูเหรอ ตอนนี้จะไม่จบแค่นี้นั่นคือสิ่งที่มึงต้องทำอย่างแรก ตอนนี้มึงอยากมีชีวิตอยู่ใช่ไหมมึงต้องไปลากผัวมึงมาแล้วบอกว่ามึงไปกี่ที กูเคยบอกแล้วมึงห้ามทำนะสิ่งเนี้ย กูฆ่ามึงได้หรอ
นี่เขาขับมาตามไว้เหรอ
พี่
ได้ยินไหม
ใช่ค่ะ
อย่าทำเลย
ร้องขอชีวิตกูดิ
พี่อย่าทำเลยนะ
แล้วมันแยกย้ายกันยังไงวันนั้น
ให้สามีหนูมากราบเท้าทำกันไปกี่ครั้ง ก็กราบตามจำนวนนั้นแล้วก็เอาไอดีเกมเขาจะทำลายทิ้ง
หมายความว่าไง แล้ววันนั้นมันจบกันยังไง
ให้แฟนหนูกราบเท้าหนูให้ไอดีเกมไปแล้วเขาก็บอกว่า
ไม่เข้าใจไอ้แฟนกับท้าตกลงแฟนหนูมาไหม
ค่ะ ไม่มาแต่วิดีโอคอลกราบเหมือนเดิมค่ะ
เป็นรอบสอง
แฟนคุณยอมกราบเท้าผู้ชายคนนี้เหรอเพื่อให้เลิกกับเมียเขาเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อที่ความสะใจของเขาค่ะ ให้รู้สึกว่าเขาอยู่เหนือกว่า
โหพี่ผู้ชายก็
แฟนคุณแม่งโคตรดีเลยอ่ะ
ยอมเนาะ
ก็ยืนยกมือไหว้ครับนับ1 ถึง 5ในภาพก็คือเขาเอามือเอาเท้าเนี่ยพาดไว้ตรงขอบรถ ขอบประตูรถนะครับ
คือเหยียบเอาตีนขึ้นไปเหยียบขอโทษนะเหยียบอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
อย่างเงี้ย
ครับ
อย่างเงี้ยฮะ
ครับ
แล้วก็ให้เขาแล้วก็กล้องถ่ายอย่างงี้
ครับแต่เขาไม่ให้เห็นหน้าเขานะเขาแอบอยู่ครึ่งประตูรถไม่ให้เขาไม่เห็นหน้าด้วยนะแต่เห็นเท้าเขาแล้วให้ผมยกผมก็นับเลย1
แล้วคุณก็
2 3 4 5เสร็จแล้วทีนี้เอาไงต่อ เขาก็วางหูไปเลย
คุณเอผมถามจริงทำไมคุณถึงต้องทำแบบนั้น
รู้เลยว่า มันโวยวายตอนนั้น
มันเป็นวินาทีชีวิตของเมียคุณ
ใช่ใช่ครับมันโวยวายแบบ เหมือนมันเขาหลุดแล้วอะ แล้วผมก็กลัวเขาจะทำอะไรแฟนผมด้วยตอนนั้นผมไม่รู้นะว่าทุบกระจกไปแล้วด้วยยังไม่รู้เรื่อง รู้แต่ว่ามาแล้วเขาโวยวายอย่างนั้นนะครับผมก็เลยต้องทำทุกอย่างครับให้เขารอดจากตรงนั้นมาก่อนนะครับแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีนึงเนี้ยทิ้งเขาไม่ได้อะพี่มัน
คุณแม่งโคตรดีเลย ก็เมียเราอะ
ใช่ครับผมเคยบอกเขาว่าผมจะอยู่ข้างเขาตลอดจะแก้ปัญหาให้เขาทุกอย่างไม่ว่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึงให้อภัยภรรยา
ผมรักเขามาก
สวัสดีครับพีท
สวัสดีครับก็บอกอยู่แล้วว่าถ้าสมมติว่าเรามีความรู้สึกที่มันมากขึ้นเนาะ ผมก็คงไม่โอเคหรอกถ้าเขาจะต้องมีอะไรกับแฟนถูกไหมครับ อ่าเราก็คุยกันปุ๊บเขาบอกว่าเขาจะไม่มีเขาเป็นคนเสนอเองทุกอย่างเลยเรื่องที่เขาเล่าอ่ะผมไม่ได้เป็นคนไปบังคับเขาเลยนะครับ
ไม่แล้วคุณไปขอไอ้รีโมทเข้าโทรศัพท์เขาเพื่อดูกล้องวงจรปิดที่บ้านเขาจริงไหม
ผมไม่เคยขอมีแต่เขาให้ผมดูในระหว่างที่เขาหายไปอะไรเงี้ยเพื่อความบริสุทธิ์ใจว่าเขาไม่ได้เขาเป็นคนเสนอให้ผมเองทุกอย่างเลยครับผมไม่มีสิทธิ์จะไปสั่งเขาหรอกที่เรามองในมุมความเป็นจริงถูกไหมครับถูกไหมครับ
แล้วคุณไปห้ามเขาไม่ให้มีอะไรกับแฟนน่ะ
ผมห้ามเขาไม่ได้อยู่แล้วครับเขาเป็นคนเสนอเองว่าผมบอกว่าผมเสียความรู้สึกนะถ้าสมมุติว่าผมมีความรู้สึกถูกป่ะครับคนเราอยู่ด้วยกันต้องมีความรู้สึกดีๆถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเขาต้องไปมีอะไรกับแฟนผมบอกงี้ผมจะเดินออกมาแต่เขาขอโอกาสเพื่อที่จะให้ผมอยู่ตรงนั้นครับ
แต่มันมีเสียงคุณตอนหลังที่บอกว่ามึงมีอะไรกันกี่ครั้งมึงต้องกราบตีนกูตามนั้นอะไรเนี่ย
อันนั้นคือหลังจากที่เขา
ผิดสัญญาเขาผิดสัญญา
ไอ้หยามผมนะครับ ใช่แล้วเขาหยามผมด้วยครับวันนั้นเขาเรียกแฟนเขามาเพื่อหยามผมใช่ป่ะผมก็แค่ต้องการงั้นวันนี้คุณก็ไปเรียกแฟนคุณมาให้ผมหยามแค่นั้นเองที่ผมต้องการครับเนาะ
คุณพีทพูดคำว่าเขาเคยมาหาคุณพีทเหรอครับ
อ่าใช่ครับแต่ผมไม่ได้ออกไปหาเขาไงครับ
เขาไปหาคุณที่กรุงเทพใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่ไปเปิดโรงแรมอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก่อนหน้าที่หนูจะขึ้นไปหาเขาอะเรามีการทะเลาะกันค่ะ
อ้าว
เขาอะ ทะเลาะกับหนูเรื่องกล้องวงจรปิดในรถ มีช่วงเวลาหนึ่งที่กล้องวงจรปิดมันหายไปทะเลาะกันเขาเลยว่าอยากมีอะไรกับแฟนมากใช่ไหมเนี่ยจะขึ้นไปหานะรู้หรือเปล่าว่าผมมีตำแหน่งบ้านคุณนะคุณเชื่อไหมว่าผมมีเขาแชร์ตำแหน่งบ้านหนูมาเลย ว่าเนี่ยบ้านคุณใช่ไหมค่ะ แล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่ากำลังออกไปแล้วนะเขาขู่หนูประมาณนี้แล้วหนูก็เห็นในแมปแล้วว่ามันบ้านหนูจริง
โอเคแต่ที่ผมถามนิดนึงคุณไปกรุงเทพไปหาเขาจริงไหม
ค่ะ ไปจริงค่ะ
ไปจริงนะไปทำไม
จำใจต้องไปค่ะ
ทำไม
เพราะว่าวันนั้นเขาบอกว่าอยากจบกันจริงๆหรออยากจบแบบถาวรใช่ไหม
จำใจ
ให้ขับรถมาหาผมแล้วผมจะจบทุกอย่างให้ค่ะ
คุณไป
ไปเพราะความกลัวค่ะ
สรุปก็คือคุณเนี่ยเป็นคนไปบอกเขาเองว่าถ้าอยากจะจบเนี่ยให้ขับรถมากรุงเทพ เขาก็เลยไปเพื่ออยากจะจบ
ใช่ใช่ผมแค่พูดเล่นว่า
แต่ระหว่างเดี๋ยวกันแป๊บนึงคุณพีทฟังผมก่อนแล้วระหว่างกลางทางเนี่ยคุณเห็นว่าเขามาจริงเพราะเขาแชร์ลงว่าเนี่ยเขากำลังมาคุณก็เลยบอกให้เขากลับบ้านไปซะ
โอเคครับ ใช่ครับ ใช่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 
แต่เขาไม่กลับแต่เขากลับมาที่โรงแรมถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
เขาเดินไปที่โรงแรมที่กรุงเทพถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้ใช่ครับ
เขาบอกว่าก็เนี่ยเหตุการณ์ที่ทั้งหมดนี้ก็คืออย่างตามที่เขาเล่าเลยเขาบอกว่าเขามาเนี่ยเพราะเขาเหนื่อยมากแล้วเขาถึงจะกลับกรุงเทพเพราะคุณไม่ได้มาเจอเขา
ไม่น่าใช่นะครับ
ถูกต้องค่ะ
ไม่น่าใช่แล้วครับ
วันนี้คนนี้พูดอย่างคุณพูดอย่างเราไม่ได้เห็นภาพหรือข้อมูลหรอกเพราะว่า
อ่าใช่ใช่อันนี้แหละครับใช่อันนี้คือประเด็น
มันคืออะไรถูกไหมฮะปลายน้ำเนี่ยมันมีขี้กองอยู่
อ่าใช่ใช่ผมยอมรับในสิ่งที่ผม
ปลายน้ำเนี่ยมีขี้กองอยู่แต่คุณพีกำลังจะบอกว่าไม่ผมก็มันแหละที่ต้องเป็นคนขี้ไอ้ขี้ก้อนนี้เป็นของใครไม่รู้แหละแต่มันอยู่ปลายน้ำ แต่บังเอิญว่าไอ้ขี้ก้อนเนี้ยมันดันมีหลักฐานว่ามันมาจากคุณ
ซึ่งผมยอมรับทุกอย่างเลยครับอันนั้นคือผมตั้งใจคือผมแค้นจริงครับ
ตามข้อกฎหมายตั้งแต่มีการส่งข้อความที่ลักษณะข่มขู่กันเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของการละหุโทษมาตรา392กับมาตรา397นะครับอันนี้ไม่หนักครับจำคุกไม่เกิน1 เดือนปรับไม่เกิน
คันคอ
10,000 แต่การที่ข่มขู่ต่อหน้าเป็นเรื่องของเสรีภาพข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใด
ครับ
ผมจะอม
นะครับอันนี้จำคุก3ปีนะฮะจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกินน่าจะ 60,000 บาทนะครับอันนี้เรื่องของการข่มขู่มันมีกฎหมายนะครับแล้วก็ฟังลักษณะของข้อความเนี่ยนะครับอีกข้อความเนี่ยน่าจะเข้าด้วยครับแล้วก็คำพูดที่ได้ฟังในเสียงเนี่ยมันเข้าใจได้อย่างนั้นจริงๆนะครับนอกจากนี้เรื่องของการเอารูปครอบครัวเขาเนี่ยนะครับซึ่งมีเด็กนะครับเยาวชนของเด็กเนี่ยไปโพสต์เนี่ยอาจจะสุ่มเสี่ยงไปโดนเรื่องของพรบคุ้มครองเด็กด้วย
ครับผม ว่ามีอาวุธไม่มีอาวุธ
นะครับในส่วนของเรื่องที่ มีการไปทำลายทรัพย์สินเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของการทำให้เสียทรัพย์จำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทนะครับนอกจากนี้
ครับ
เขาก็มีสิทธิ์ที่เรียกค่าเสียหายจากคุณได้ด้วยนะครับในเรื่องของละเมิด
ครับผม
นะครับทั้งเขามีสามีที่
ไอ้เรื่องที่ผมไปทำผมปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายเนาะผมยอมรับหมดทุกอย่างเลยครับ
ครับ
แต่ผมก็อยากจะเล่าในมุมผมว่าทำไมผมถึงไปทำแค่นั้นแหละครับ
โอเคอ๋ออย่างนี้เข้าใจ
ที่ผมอยากจะมาชี้แจง
ถ้าอย่างนี้เข้าใจถ้าเกิดคุณจะบอกว่าปลายทางคุณรับผิดชอบทั้งหมด
ผมไม่ได้มาโต้แย้งอะไรผมยอมรับทุกอย่างเลยครับในสิ่งที่ผมแค่อยากจะบอกว่าทำไมผมถึงต้องไปทำอย่างนั้นครับ
ก็คือผู้หญิงคนนี้เขาหักหลังคุณไม่รักษาสัญญาแล้วก็เขาเป็นคนเสนอทุกอย่างกับคุณถึงเวลาเสร็จปุ๊บมาบิดคุณ
ถ้าใช่ครับแล้วก็สิ่งที่เขาอยากผมวันนั้น
คำว่าหยามนี่คืออะไรครับ
เขาสัญญาผมว่าจะไม่มีอะไรแฟนเพื่อให้ผมอยู่ในวันนั้นถูกป่ะครับ
คือ
แล้วทีนี้อยู่ดี
การผิดสัญญานี่คือการหยามใช่ไหมครับ
อย่างนั้นอ่ะหักหน้าประมาณอย่างนั้นครับ
วันนี้คุณเอาไง
ผมไม่ได้เอาอะไรเลยครับ
ไม่วันนี้คุณจะเอาไงเขาดี
ผมจริงๆผมจะจบตั้งแต่วันนั้นนะครับ
วันนี้คุณจะเอาไงจบไหม
จบครับส่วนในเรื่องไอ้ที่ทำไอ้ที่ผมไปทำอะไรก็ว่าไปตามกฎหมาย
ไอ้กรณีที่ว่าเขากังวลใจว่าคุณจะไปข่มขู่เขาอีกไปหาเขาอีกไปวุ่นวายกับครอบครัวอีก จะไปอีกไหมจบไหม
จบครับจบ
ทุกครั้งที่หนูทักหาแฟนเขาหนูทักทั้งหมด3รอบครั้งล่าสุดที่เขาบอกว่าหนูทักไปคือหนูส่งใบแจ้งความไปเพราะหนูติดต่อเขาไม่ได้หนูเลยส่งใบแจ้งความไปบอกว่าตอนนี้แฟนคุณเนี่ยมาทำตรงนี้นะที่เชียงใหม่แล้วนะถ่ายรูปเขากับทะเบียนรถ
ฮะ ไม่จริงครับเขาติดต่อได้ตลอดครับ
ให้เขาดู
ผมไม่เคยบล็อกเขาครับ
ขอ คุณมีหลักฐานไหมคะ
มีครับ
เดี๋ยวเราเจอกันในชั้นศาลค่ะ
ก็ผมก็อ่านอยู่นะแชทอะครับ
เดี๋ยวเราเจอกันในชั้นศาลค่ะตรงนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยแล้วก็ที่เขาบอกว่าเขามาเนี่ยเพื่อจะแก้แค้นไม่จริงค่ะเขามีสิ่งที่เขาเรียกร้องอย่างแน่วแน่เลย3ข้อหนูมีคลิปให้ดูด้วยค่ะ
อ่าครับ ใช่ครับอันนั้นมันเป็นแค่คำพูดเนาะแต่สุดท้ายแล้วที่ผมไปทำจริง
ไม่ใช่แค่คำพูดค่ะคุณบอกว่าถ้าไม่ทำตามคุณจะเอาปืนยิงแล้วก็ฆ่าซะอย่างเดียวที่คุณจะยอมคือต้องทำเท่านั้นไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรทั้งนั้น
ๆฮะ เดี๋ยวค่อยไปว่าในชั้นศาลดีกว่าเนาะแล้วก็เขาบอกเขาด้วยว่าเลิกยุ่งกับแฟนผมสักที
มีคลิป
อ๋อ
ผมขอร้อง
เลิกเอาเลิกยุ่งกับแฟนกันไหม
ค่ะเลิกแน่นอนค่ะ
ถ้าจะติดต่อจะส่งอะไรก็ส่งมาทางผมผมไม่เคยบล็อกเขาอยู่แล้วครับ
อ๋อไม่ค่ะไม่อยากติดต่อแล้วค่ะหายไปจากชีวิตกันเลยยิ่งดีค่ะ
อยากจะบอกอะไรสามีไหม
ขอโทษสำหรับทุกอย่างแล้วก็จะไม่ทำแบบนี้อีกขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันมาตลอดเลยค่ะ <chuckles>